เจ้าตัว Mitsubishi XForce คันนี้มีราคาที่ย่อมเยาวกว่า และมิติตัวรถเป็นตัวรถที่มีมิติที่ใหญ่กว่าชาวบ้านเขาด้วย ในรุ่น X เนี่ยจะมากับสีขาวที่เป็นแบบ two tone นะครับ เอาล่ะไปดูภายในกันดีกว่า จะมีแรงม้าอยู่ที่ 120 และแรงบิดอยู่ที่ 255 สวัสดีครับ กลับมาเจอกับพี่เอกครับ จากช่องเล่าเรื่องรถอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ครับพี่เอกจะพาทุกคนครับ มารู้จักกับในตัวของ Mitsubishi XForce ที่เพิ่งเปิดตัวในบ้านเรานะครับ และพร้อมกับขุมกำลังของเขาที่เขาบอกว่าเป็น next generation แต่จะเป็นยังไงคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะรายละเอียดกันครับ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดครับ หลังจากที่เขาเปิดตัวไปก่อนในงานมอเตอร์โชว์และถ้าใครอยากจะเห็นนะครับตัวจริงเราไปดูที่งานมอเตอร์โชว์ได้ โดยเขาจำหน่ายทั้งหมดนะครับมี 3 รุ่นให้เลือกนะ และราคาทุกคนคงรู้ไปแล้วเดี๋ยวเราขึ้นรายละเอียดให้ที่หลังนะครับ คราวนี้เราบอกแบบนี้ก่อนนะ สีที่มามีทั้งหมด 5 สีนะครับในตัวรุ่นท็อปซึ่งเป็นตัว Ultimate X คันนี้นะ แต่ในรุ่นตัวเริ่มต้นและตัวกลางเนี่ยสีจะไล่เรียงมามี 3 สีกับ 4 สีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นมาให้ด้านท้ายอีกทีหนึ่งคราวนี้ตัวรถเองนะครับมีความพิเศษแบบนี้ก่อน มากับการเป็นเครื่องยนต์นะครับไฮบริดซึ่งเครื่องยนต์ไฮบริดตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า คล้ายเอาดีกว่าว่าคล้ายกับ Xpander แต่มีจุดต่างการจูนต่างๆของตัวรถมีการเปลี่ยนมากขึ้น รายละเอียดมากขึ้น คราวนี้เรามาดูหน้าตา คันนี้ดีไซน์นะครับที่มีความเปลี่ยนแปลงนะจากในตัวของต่างประเทศที่เราเห็นหรือของญี่ปุ่นเห็นเนี่ยก็คือในรูปลักษณ์นะครับและในตัวของ 3 รุ่นย่อยในเรื่องของชุดกันชน ในชุดกันชนเนี่ยถ้าเป็นในตัวรุ่นเริ่มต้นรุ่นกลางจะมาเป็นสีดำแต่พอมาในตัว X เนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่ามีการเล่นลูกเล่นสีเงินนะครับตัวสเกิร์ตด้านหน้ามาให้นะครับและในเรื่องของ parking sensor เนี่ยเขาจะมีมาให้ 4 จุด ซึ่งในตัว Diamond Sense เนี่ยจะมีให้เหมือนกันทุกรุ่น ซึ่งอันนี้ดี และการออกแบบของเขาเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่ากระจังเนี่ยถูกออกแบบมาได้แบบ ดูสวยแบบดูโหดอะดูมันมีลูกเล่นแล้วก็มีชั้นเชิง อย่าไปตำแล้วกัน ถ้าไปตำนี่สงสัยกระจังเนี่ยน่าจะหลายตังค์เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีโลโก้ HEV มาให้ กล้อง 360 องศามีมาให้นะครับ ซึ่งตัวกล้องเนี่ยก็จะมีในรุ่น X คือตัวท็อปเท่านั้น แล้วก็โลโก้นะครับของ Mitsubishi และกระจังหน้ามีคำว่า xforce มาให้เป็นสีดำเงาแบบนี้ อันนี้ดูโอเคมากๆ แต่ต้องบอกนะครับว่าการออกแบบกันชนเขาจะมี layer มีชั้นเชิงมีมากเลย และไฟ fog lamp ครับจะถูกซ่อนอยู่ต่ำสุด อันนี้ก็จะมีเฉพาะรุ่น X นะครับ รุ่นเริ่มต้นนี่ไม่มีนะครับ Ultimate เนี่ยเริ่มเข้ามามีไฟ fog lamp มาให้นะครับ คราวนี้เรามาดูด้านข้างเห็นไหม มันดูมีลูกเล่นแบบเยอะแยะไปหมด และชุดแต่งตรงนี้จะมีเฉพาะรุ่น X ถ้ารุ่นเริ่มต้นกับรุ่นกลางจะไม่มีไอชุดแต่งตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามา ไฟออกแบบเป็น Full LED เลยนะครับ ทั้งไฟเลี้ยวไฟ Daytime มาให้เห็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีมาให้ ซึ่งอันนี้ปรับสูงต่ำเปิดปิดอัตโนมัติมีมาให้เป็น standard มาให้แบบนี้อยู่แล้วเห็นไหมอันนี้ก็ถือว่าสวยงามนะ แต่พอทุกคนมาเจอรุ่นราคาเข้าไปอาจจะแบบสะดุดนิดนึง แต่อยากจะให้บอกแบบนี้ ถ้าเทียบกับในตัวของรถที่ ต้องบอกแบบนี้ของญี่ปุ่นด้วยกันนะครับ ญี่ปุ่นก็คืออะไร Honda Toyota เจ้าตัว Mitsubishi Xforce คันนี้มีราคาที่ย่อมเยาวกว่า และมิติตัวรถเป็นตัวรถที่มีมิติที่ใหญ่กว่าชาวบ้านเขาด้วย เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันครับ และคราวนี้เรามาดูด้านข้างของตัวรถนะครับ มิติตัวรถคันนี้เนี่ยหลายคนนะอยากจะเอาไปเทียบกับในตัวของ Toyota Yaris Cross หรืออะไรก็ตามเนี่ย แต่เอาเข้าจริงๆ มิติตัวรถคันนี้มันกว้างนะครับ ตั้งแต่กันชนหน้าถึงกันชนหลังเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ 4,390 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่ากว้างมาก และความกว้างของตัวรถอยู่ที่ 1,810 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,650 และฐานล้อที่ทุกคนเห็นล้อหน้าถึงล้อหลังเนี่ยอยู่ที่ 2,650 คราวนี้จุดหนึ่งนะครับทั้ง 3 รุ่นย่อยเนี่ยล้อที่ให้มาเหมือนกันนะครับ ล้อมาขนาดแบบ 18 นิ้ว เมื่อมองกับตัวรถขนาดนี้แทบจะแบบล้อดูเล็กไปเลยใช่ไหมครับ เราได้ล้อ 18 เป็น two-tone ลายออกมาช่วยในเรื่องของหลัก aerodynamic และที่สำคัญครับทางมิตซูบิชิให้ยาง Bridgestone นะ Elexa ช่วงล่างนะครับให้มาเป็นแบบ MacPherson strut ซึ่งอันนี้เป็นปกติทั่วไป และด้านในครับก็จะมาบุด้วยแผงนะครับตัวบังโคลนที่เป็นพลาสติกสีดำนะครับ ตัวรถออกแบบในสไตล์แบบ crossover อยู่แล้วก็คือจะมีในเรื่องของ trim การตกแต่งนะครับเป็นสีดำเงาเป็นคิ้วซุ้มล้อแบบนี้ แล้วก็มาตรงประตูเนี่ยมันจะมีแบชคำว่า hybrid นะครับ EV แบบนี้มาให้นะครับก็ให้เรารู้ว่าเนี่ยรถเราเป็นอะไร แล้วก็กระจกมองข้างสีดำไฟเลี้ยวนะครับเป็นแบบ LED กล้องรอบคันมีมาให้ และตัวรถคันนี้ในรุ่น X เนี่ยจะมากับสีขาวที่เป็นแบบ two-tone นะครับมาให้เป็นหลังคาดำนะครับแบบนี้มาให้แบบนี้เลยสวยงาม แต่ไม่มี roof rail นะอันนี้ขาดหายไป และเมื่อมามองด้านข้างด้านหลังครับเราจะเห็นว่าล้อให้ขนาดเดียวกันขนาด 18 นิ้วนะครับพร้อมกับยางนะครับไซส์ 225 50 R18 นั่นเอง แล้วก็ช่วงด้านหลังเนี่ยมาแบบ torsion beam นะครับแต่ ซุ้มล้อด้านหลังเขาเลือกที่จะมาเป็นแบบ พลาสติกสีดำนะครับไม่ได้มาเป็นแบบบุนะครับเป็นแบบคล้ายๆ แบบกำมะหยี่เข้ามาอันนี้น่าสนใจเพราะว่าเวลารถวิ่งเนี่ยเสียงเข้ามาเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปทดสอบให้ทุกคนในอีกคลิปหนึ่งนะครับด้านหลังออกแบบมีซุ้มล้อหลังมาให้คราวนี้เรามาดูด้านท้ายกันต่อครับและชุดไฟท้ายนะครับก็จะมาเป็นแบบชุดโคมแบบ Full LED มาให้นะครับเราจะเห็นนะครับว่ามีเส้นนะครับ LED มาและถูกออกแบบมาล้อกับการดีไซน์ที่ด้านหน้าของไฟชุดหน้า เราจะเห็นนะครับไฟเลี้ยวมาแบบเล็ก ๆ แบบนี้นะแล้วก็มีไฟถอยมาให้ แต่ในเรื่องของเบรกนะครับก็จะมีด้านหลังเนี่ยที่สว่างขึ้นมาเวลาเราเหยียบเบรกก็มาแบบนี้ และตัวการออกแบบเนี่ยในชุดโคมไฟมาเป็นแบบ smoke นะครับก็คือเป็นใสแล้วก็แบ่งเป็น layer คราวนี้ในตัวด้านท้ายของตัวรถเหมือนกับด้านหน้าเลย เราจะเห็นนะครับว่าการออกแบบดีไซน์ของเขาจะมาเป็นแบบ layer เป็นชั้นๆ ด้านหลังก็เช่นกันครับมี slope ลงมา มีก้อนด้านหลังอีกแล้วก็เว้าตรงกลางจนมาถึงตรงฝาท้ายและมาชุดกันชนด้านหลังชุดกันชนด้านหลังเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ 4 จุดเหมือนด้านหน้าพร้อมกับกล้องด้านหลังนะครับถูกเยื้องไปอยู่ทางด้านซ้ายและการตกแต่งนะครับในชุดสเกิร์ตอันนี้ก็มีเฉพาะในตัว Ultimate X เท่านั้นนะครับถ้ารุ่นเริ่มต้นแล้วก็รุ่นกลางจะไม่ค่อยมี ชุดตกแต่งแบบนี้เข้ามาคราวนี้ในตัวฝาท้ายเราจะเห็นนะครับฝาท้ายถูกออกแบบมาขนาดใหญ่มีโลโก้ HEV มาให้นะครับและมุมด้านซ้ายครับมีโลโก้ xforce นะครับที่มาให้แต่เป็นสีโครมนะก็ดูแล้วก็โอเคแต่จุดสังเกตที่อยากให้ทุกคนได้ดูครับเมื่อหลังคาสีดำครับเราจะได้ในชุดสปอยเลอร์ด้านหลังที่ดูดุดันมากขึ้นการตกแต่งเข้ามาดูโหดมากขึ้นแบบนี้เลยนะด้านบนครับมีในเรื่องของเสาอากาศ shark fin มาให้ไฟเบรกที่3นะครับก็จะอยู่ตรงนี้มีที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับพร้อมกระจกที่มีเส้นไล่ฝ้ามาให้แบบนี้เลยนะครับและมาดูฝาท้ายครับฝาท้ายที่ให้มาจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับมาให้แบบนี้เลยนะครับเราสามารถล็อกได้ด้วยแล้วก็สามารถปิดไฟฟ้ามาให้คราวนี้พอเข้ามาข้างในครับจุดดีของคันนี้เลยนะต้องเป็นจุดเด่นนั่นคือด้านหลังที่มีห้องสัมภาระขนาดใหญ่แบบนี้นะครับพร้อมกับตัวเบาะที่สามารถปรับระดับได้ อันนี้โคตรเจ๋งโคตรเนียนและตัวเบาะเองเนี่ยสามารถที่จะพับนะครับแบบ 60-40 และตรงกลางเนี่ยสามารถพับลงมาได้นะครับแต่ว่าไม่ได้ลงมาสุดเหมือนจะบอกว่าเป็น40 20 40 ก็ไม่เชิงนะครับแต่เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในคราวนี้เราให้มาดูด้านในก่อนนะครับห้องสัมภาระด้านล่างนะครับก็จะมีในเรื่องของนะครับช่องเก็บของต่างๆมาให้แบบนี้นะครับอุปกรณ์ในการถอดล้อมาให้ คราวนี้เรามาดูนะครับนอกจากที่เราจะเปิดไฟฟ้าได้เองครับเรายังมี kick sensor แต่ขอให้กุญแจอยู่กับตัวนะครับแล้วเราก็เตะเข้าไปตรงกลางแบบนี้นะครับ นี่ครับตัวรถจะดังตืดขึ้นมาแล้วก็ฝาท้ายก็จะเปิดนะครับและที่สำคัญพอเปิดแล้วเราเตะปิดได้ไหมนี่ครับ เห็นไหมครับใช้งานง่ายไม่เหมือนปาเจโร่นะปาเจโร่เราต้องไปเตะข้างๆใช่ไหมอันนี้เตะตรงกลางครับเหมือนรถทั่วไปอันนี้ดีมาอวดกุญแจครับกุญแจตัวรถอาจจะมาเหลี่ยมๆดูแล้วไม่ค่อยสวยแต่ใช้งานได้ก็คือจะมีล็อก unlock นะครับแล้วก็เปิดฝาท้ายนะครับคราวนี้เรามาดูครับตัวรถเองเนี่ย ล็อกนะครับกระจกมองข้างก็จะพับให้เรารู้ว่าเนี่ยรถล็อกแล้วเวลาเราเปิดล็อกนะครับ แตะไม่ได้นะไม่ติดกดปุ่มเอาอย่างเดียวครับ กดปุ่มมาปุ๊บออกมาเราจะเห็นว่าตัวประตูเนี่ยมีความหนักนะมีความน้ำหนักพอสมควรเลยซีลยางต่างๆปกติเหมือนรถทั่วไปเลยนะครับไม่ได้เยอะนะครับก็มีแค่ตรงกลางชิ้นนี้แล้วก็ภายในตรงกรอบประตูซึ่งเดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกทีว่าเสียงเวลาขับดังไหมแล้วก็ด้านล่างนะครับตรงสเกิร์ตข้างสีดำตรงนี้ก็ไม่มีในเรื่องของไอตัวของขอบยางนะคราวนี้ประตูหลังครับประตูหลังด้านบนนะครับมีซีลยางนะแต่ตรงกลางตรงนี้ไม่มีนะครับเมื่อเราเปิดประตูมาครับซีลยางก็จะมาเหมือนทั่วไปก็คือจะมีขอบตรงกลางแบบนี้มาให้เราดูซิมีตรงไหนอีกไม่มีเลยนะครับไม่มีแต่มี skid plate นะครับ xforce มาให้ด้านหลังเช่นกัน แล้วก็กรอบนะครับของตัวขอบยางเป็นสีดำมาให้ อันนี้มีชิ้นเดียว คราวนี้เรามาดูภายในกันครับ ตัวรถเองเนี่ยการออกแบบแผงข้างประตูมาเป็นสีโทนเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องเลือกเยอะนะครับ ก็มาเป็นสีโทนดำแบบนี้ พร้อมกับนี่ออกมาจะเป็นคล้ายๆเหมือนสีเทาหรือสีน้ำตาลสีโอวัลตินน่ะแล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับ มาให้ แต่ว่าวัสดุตรงนี้ครับที่เราเห็นเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ นี่ด้านล่างตรงนี้ก็มี แต่ทุกคนจะเห็นไหมครับ ตรงขาวๆตรงนี้ อันเนี้ยในตัวรุ่น Ultimate X จะให้ผ้าครับ ซึ่งผ้าอันนี้เขาบอกเลยว่าทนนะครับ แล้วก็อยู่ได้ยาว แล้วก็ป้องกันในการเลอะคราบต่างๆ สามารถเช็ดออกง่าย ก็ต้องมานั่งดูกันว่าใช้งานจริงๆแล้วเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่ากรอบเปิดประตูเป็นแบบสีเงินแบบสีเงินซาตินมาให้ กรอบนะครับตรงที่เท้าแขน อุปกรณ์ในการเปิดกระจกนะครับ มาเป็นแบบสีดำแบบนี้ ปรับกระจกพับกระจกมองข้างก็สามารถทำแบบนี้ได้ คราวนี้พี่เอกขออนุญาตนะ จะให้ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวพี่เอกขออนุญาตกดให้รถ on นี่ครับ เป็น one touch นะครับ ขึ้น one touch ด้านหลังครับ อุ้ย ด้านหลังไม่กดตามมือเลยอย่างเงี้ยดูเห็นไหมสุดไหมไม่สุดนะครับ ขึ้นน่ะ ขึ้นก็ไม่นะครับ ขึ้นก็ต้องตามมือ อันนี้เสียดายอยากได้ one touch หมดเลย คราวนี้เรามาดูครับภายในนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นว่าตัวเบาะที่ให้มาเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ มาให้แบบนี้เลย ปรับได้ 6 ทิศทางนะครับ เห็นไหมสูงต่ำนะครับ มาให้พนักพิงมาให้เป็นเบาะหนังนะครับ มาให้และของ Mitsubishi เนี่ยจะได้เบาะแบบ heat guard นะครับ มาให้ทั้งคู่หน้าและด้านหลังเลยนะครับ อันนี้ก็กันความร้อนได้ดีนะครับพวงมาลัยสังเกตไหมพวงมาลัยก็อาจจะเหมือนในตัวของ Xpander เหมือนกันเป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ multifunction มาให้หุ้มหนังนะครับมาวัสดุหุ้มหนังมาเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้นุ่มมากนะมีความ จับแล้วแข็งๆหน่อย แต่ก็ถนัดมือนะครับ โดยตัวพวงมาลัยนะครับ เราสามารถที่จะปรับนะครับนี่เห็นไหมครับได้4ทิศทาง โดยการปรับเนี่ยจะมีสลักยึดอยู่ทางด้านข้างของตัวพวงมาลัย แล้วก็เราจะเห็นนะครับว่าจะมีในเรื่องของนี่นะครับปรับไฟหน้าอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็ใช้งานง่ายและหน้าจอนะครับมาตรวัดเนี่ยขนาด 12.3 ตรงกลางเนี่ยและตรงหน้าแบบนี้เนี่ยเราจะแอบเห็นนะครับว่ามันมีความเป็นเหมือนแบบหน้าจอยาว widescreen นะแต่เปล่าตรงเนี้ยมันบุ๋มลงไปครับมันบุ๋มลงไปแล้วก็จะเห็นในเรื่องของฟังก์ชันนะครับอย่างเงี้ยนะโลโก้ xforce นะครับมาตรวัดต่างๆ ก็จะโชว์นะครับเรื่องของการใช้งานต่างๆ มาให้ครบถ้วนกรอบแอร์นะครับเป็นสีเงินซาตินพร้อมกับผ้านะครับและเมื่อกี้นี้นะพี่เอ๋ลืมให้ทุกคนเห็นนะครับรถคันนี้พอเป็น Ultimate X เราจะได้นะครับลำโพง Yamaha ซึ่ง Mitsubishi เขา X กันอยู่นะครับก็จะเห็นโลโก้ Yamaha ซึ่งเสียงเนี่ยจูนมาออกมาเป็นเสียงโปร่งเสียงใสทั้งหมดเนี่ยมี 8 ตำแหน่งนะครับไม่มีซับวูเฟอร์นะถ้าใครอยากจะได้ไปติดซับวูเฟอร์เองเนี่ยเห็นบอกว่าต้องปรับจูนเสียงใหม่โอ้โหขนาดนั้นเลย แต่ว่าลองฟังดูก่อนพี่เอกยังไม่ได้ลองฟังนะว่าเสียงแบบนี้โอเคขนาดไหน เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ แต่ว่าเมื่อเรามองเข้ามาด้านใต้ช่องแอร์อีกนิดนึงครับ เราจะเห็นว่ามีที่นะครับเก็บของมาให้เล็กๆ มาให้แบบนี้ ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าได้ ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะครับ ไล่ลงมา นี่ครับมีช่องเก็บเหรียญมาให้อีกนะครับและมองลึกลงไปครับเราจะเห็นในเรื่องของคันเร่งเบรกนะครับแล้วก็ที่เปิดนะครับฝากระโปรงหน้าที่พักเท้านะครับไม่ได้มาเป็นแบบยางนะก็มาเป็นพรมธรรมดาแบบนี้เสียดายนิดนึงนะครับขนาดมันไม่ได้ใหญ่มากด้วย ดูแล้วก็นะโอเคอะเอาล่ะเรามาดูภายในกันอีกทีนึงครับและเมื่อเข้ามาดูนะครับในตัวของคอนโซลกลางที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะครับมาให้ในเกียร์ของ ชิปนะครับก็ดูแล้วออกแบบมาสวยงามนะครับฟังก์ชันในการใช้งานก็โยกเปลี่ยนแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะถือว่าโอเคและปุ่ม Start รถนะครับ Power เนี่ยจะอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะทางด้านซ้ายบางทีตอนแรกเมื่อกี้นี้เข้ามาอยู่ซ้ายขวาครับอยู่ตรงนี้นั่นเองแล้วก็ตัวแอร์อยู่ด้านบนแบบนี้มาให้นะครับช่องแอร์มีมาให้หน้าจอกลางนะครับเราจะเห็นเลยนะว่าการใช้งานนะครับวิธีการนะครับเวลาเราจะแตะหน้าจอเดี๋ยวหลายคนจะแบบว่าหน้าจอมันหน่วงหรือเปล่าเนี่ยเราคลิกเห็นไหมไม่หน่วงนะครับ การคลิกเข้าไปแต่ละปุ่มนะครับสามารถกดแล้วทำงานได้เลยนี่เห็นไหม เห็นป่ะไม่หน่วงใช้งานได้ดีครับกดเห็นไหมครับ ก็การทำงานถือว่าโอเคแหละนะครับ หน้าจอชัดเจนนะครับแล้วเขาบอกว่ากล้องนะครับกล้องหน้าของกล้องตัวรถเนี่ยมีความแบบชัดมากขึ้น นี่ครับ กล้องมีความคมชัดนี่คือในแสงที่มืดๆนะเราจะเห็นน้อยนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเค และเรามาดูครับตัวเบาะนะครับเสียดายนะครับคนนั่งเนี่ยไม่ได้ไฟฟ้านะก็เป็นแบบแมนนวลนะครับแต่ว่าดีไซน์เนี่ยตัวเบาะมีออกแบบมาได้ดีคราวนี้ด้านบนนะครับ รถรุ่นนี้ไม่ได้มากับหลังคา panoramic glass roof นะไม่มีซันรูฟด้วยไม่มีอะไรเลยนะครับถึงแม้เราจะซื้อตัวท็อปนะก็เป็นหลังคาที่ออกมาเป็นโทนดำคราวนี้เราเห็นแบบนี้แล้วมาดูด้านบนนะครับสิ่งหนึ่งม่านนะครับมาให้มีไฟนะครับส่องให้กระจกให้นะทั้งคนขับและคนนั่งกระจกตัดแสงอัตโนมัติในรุ่น X นะครับแล้วก็มีไฟแบบ โอ้ยเป็นหลอดไส้แน่ๆร้อนแต่มันดูเป็นเหมือน LED มากเลยนะครับแต่จับแล้วร้อนนะครับด้านบนมีอะไรช่องใส่แว่นตาคราวนี้เราไปดูด้านหลังกันสักหน่อยครับและเข้ามาในเบาะแถวที่2ครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าในตัวของมิติข้างหลังเนี่ยมีความกว้างนะครับ legroom และ headroom นะครับและตัวเบาะเนี่ยที่ปรับสามารถปรับระดับได้แบบนี้เห็นไหมครับเราสามารถที่จะเลื่อน step นะครับปรับได้แต่ละจังหวะแบบนี้ได้โอเคมากๆเลยนะครับและเมื่อเราเอนนะครับและมองไปด้านหน้าเราจะเห็นเลยนะครับว่าในฐานล้อที่มันกว้างถึง 2,650 เนี่ยเราจะได้ legroom ดูสิ30 เซนเลยนะครับและ headroom นี่เป็นคืบคือนั่งเข้ามาแล้วโปร่งนะครับแอร์หลังมีมาให้นะครับช่องเสียบ USB Type A Type C มีมาให้ครบถ้วนการยืดขานั่งได้สบายและที่มันพิเศษคือตัวเบาะมันสามารถปรับเอนแบบนี้ได้นั่นเองและถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะ มีที่เท้าแขนนะครับดึงลงมาแบบนี้ครับจะเป็นที่เท้าแขนนะครับแล้วก็ช่องวางแก้วน้ำมาให้ก็ดูแล้ว เป็นไงดีไหมแต่ว่าการขับหรือการนั่งยังไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปลองกันอีกทีหนึ่งนะครับและคราวนี้เรามาเปิดดูนะครับฝากระโปรงหน้าก็ดึงสลักด้านขวาครับเปิดขึ้นมาปุ๊บนะไม่มีโช้คนะครับก็ออกแรงหนักเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจะเห็นว่าในฝากระโปรงเนี่ยจะมีการบุนะครับในเรื่องวัสดุซับเสียงนะครับแล้วก็กันความร้อนมาให้และเมื่อเราเห็นนะขุมพลังของเขานะขุมพลังของเขาเป็นเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรนะครับพร้อมกับมอเตอร์ที่นะครับหยิบยืมมาจากในตัวของ Xpander นั่นเองแต่ต้องบอกแบบนี้ว่าเขามีการปรับจูนนะครับแรงม้าโดยตัวเลขนะครับถ้าเป็นแบบเครื่องยนต์เองเนี่ยเพิ่มจากในตัวของ Xpander นะครับจากที่ 95 เนี่ยเพิ่มมาเป็น 107 แรงม้าแรงบิดของเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ 134 ส่วนมอเตอร์นะครับจะมีแรงม้าอยู่ที่ 120 และแรงบิดอยู่ที่ 255 แต่ขุมพลังโดยรวมนะครับที่เขารวมกันทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 120 แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ 255 นิวตันเมตรก็ถือว่าโอเคถังน้ำมันนะครับขนาด 42 ลิตรมากกว่านะครับในตัวของ Xpander สักหน่อยหนึ่งนะครับอัตราสิ้นเปลืองเขาเคลมไว้ว่าอยู่ที่ 24.4 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองเอาล่ะดูแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเดี๋ยวเราต้องไปลองขับขี่กันนะครับในอีกหนึ่งคลิปเดี๋ยวเพื่อนๆไปตามดูว่าขับขี่แล้วเป็นยังไงกันบ้างสุดท้ายนะครับถ้าใครสนใจนะครับแน่นอนบอกแล้วมี 3 รุ่นนะครับรุ่นเริ่มต้นก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะว่าเราได้ทุกอย่างตัวรถถูกออกแบบมาเหมือนกันไม่ได้ตัดล้อยางได้มาเหมือนกันการออกแบบภายในได้มาคำว่าใกล้เคียงกันนะครับชุดเครื่องเสียงไม่เหมือนนะครับและหลังคานะครับในรุ่นเริ่มต้นจะไม่มีเรื่องของหลังคาดำนะครับโดยราคารุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ 899,000 บาทส่วนตัวกลาง Ultimate นะครับจะอยู่ที่ 1,039,000 บาทและในตัวท็อปคันนี้ Ultimate X นะครับอยู่ที่ 1,089,000 บาทถ้าถามตอนนี้เลยนะครับว่าซื้อรุ่นไหนดีแน่นอนครับรุ่นท็อปดูโอเคมากๆแต่แน่นอนว่าถ้าในตัวเริ่มต้น899 900,000 บาทเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณแบบเกือบ 200,000 นะครับก็จะได้ในแบบนี้อันนี้เพื่อนๆลองพิจารณากันดูเพราะว่าทุกอย่างที่ได้มาความได้ใกล้เคียงกันเลยนะครับเอาล่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับกับการเจาะสเปคเดี๋ยวเพจจะทิ้งท้ายด้านล่างเป็นคลิปวิดีโอที่จะบอกรายละเอียดของการทำงานของไฮบริดทุกคนลองไปดูจากตรงนั้นต่อจากตรงนี้นะครับว่าการทำงานของเครื่องยนต์เป็นยังไงเอาล่ะแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าเพื่อนๆยังสนใจอยู่หรือเปล่าเพราะราคาค่าตัวเขาหลายคนอาจจะไม่ร้องว้าวนะเอาล่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับพี่เอ๋และทีมงานเล่าเรื่องรถเราด้วยและเจอคลิปใหม่ครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเราวันนี้ขออนุญาตไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
จากเริ่มต้นเนี่ยครับเป็น EV นะครับ ปรับเปลี่ยนเป็น Series ขึ้นเขาเป็น Parallel Low พอเป็น Cruising เป็น Parallel High Motor Disconnect แล้วตอนลงเขาก็จะกลายเป็น Power Regenerative นอกจากเราปรับไซส์ทุกอย่างให้เปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ย เรายังพัฒนาระบบด้วยการรวม Trans-Axial Electric Motor และ Generator ให้เข้ามาอยู่ใน box เดียวกันครับ การรวมทั้ง 3 อันนี้เข้ามาอยู่ใน box เดียวกัน แปลว่า efficiency ของการส่งกำลังระหว่างกันก็จะดีขึ้น ลด loss ที่เกิดขึ้นในระบบเช่นเดียวกันครับ การที่เรารวมกล้องเรดาร์และเซนเซอร์เนี่ย แปลว่าการทำงานของ ADAS ก็จะมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ตอบสนองได้smooth มากยิ่งขึ้น ก็จะไม่เกิดอาการกระชากของการเบรกในเวลาที่เราใช้งานนะครับ สำหรับ Mitsubishi Diamond Sense นะครับใน All New XForce HEV นะครับเราใส่มาอย่างเต็มระบบนะครับ รวมถึงฟีเจอร์ใหม่ที่ add เข้ามาในตัว xForce เป็นครั้งแรกก็คือ LCDN นะครับ ระบบเตือนเมื่อคันหน้าเคลื่อนตัวออกไปนะครับ นอกจากนั้นเราก็มี Auto High Beam FCM ที่เป็นการเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัตินะครับ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go RCTA Blind Spot Warning LCA และ Multi Area Monitor หรือกล้อง 360 องศา พร้อมระบบตรวจจับความเคลื่อนไหวหรือ Moving Object Detection เราก็ใส่มาให้ใน All New XForce HEV ครับ โดยไม่ใช่แค่นั้นครับสำหรับ LCDN Auto High Beam FCM Adaptive Cruise Control RCTA Blind Spot Warning และ LCA เราใส่มาในทุกรุ่นย่อยเช่นเดียวกันนะครับนั่นหมายความว่าเราใส่ใจเรื่องความปลอดภัยสำหรับทุกคนด้วยนะครับสำหรับ Passive ครับ เราก็ใส่ใจเช่นเดียวกัน เพราะเราให้ Airbag มามากถึง 6 ใบในทุกรุ่นย่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่หน้า Side Airbag และ Curtain Airbag ความปลอดภัยอื่นๆเราก็ใส่มาอย่างจัดเต็มเช่นเดียวกันครับ ไม่ว่าจะเป็น Front and Rear Parking Sensor นะครับ เซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดทั้งด้านหน้า 4 จุดและหลัง 4 จุดนะครับ รวมถึง TPMS ที่สามารถโชว์แยกล้อได้เลยนะครับ ที่โชว์แม้กระทั่งจอมิเตอร์ที่อยู่ข้างหน้าผู้คนขับ และจอกลาง 12.3 นิ้วก็สามารถโชว์ TPMS ออกมาได้นะครับ ด้วยการที่เราใส่ ADAS แล้วก็ระบบความปลอดภัยที่เยอะมากๆนะครับ รวมถึง body ที่แข็งแกร่งแบบ Rise Body ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi นะครับทำให้เราได้รับรองมาตรฐานการชน ASEAN NCAP ระดับ 5 ดาวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่า All New XForce HEV เนี่ยจะปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วก็มี Electric Shift เกียร์ไฟฟ้าที่มีดีไซน์ที่ทันสมัยนะครับ ระบบเบรกมือไฟฟ้าและเบรก Auto Hold แบบ Memory Function นะครับ แอร์ปรับแยกซ้ายขวาอิสระนะครับ พร้อมระบบฟอกอากาศ Nano EX เราก็ใส่ในทุกรุ่นย่อยเช่นเดียวกันนะครับ และฟีเจอร์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Auto Dimming Rear View Mirror และ Ambient Light เราก็มีให้ใน All New XForce ครับกันครับ ไม่ว่าจะเป็น Wireless Chargers นะครับ ที่พักแขนตรงกลางพร้อม Drink Cooler นะครับ เบาะหลังสามารถปรับได้ 8 ระดับ มีกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟ LED สีขาวสำหรับผู้หญิงในการแต่งหน้าในรถนะครับ แล้วก็ใส่ใจเช่นเดียวกัน ช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ และช่องปรับอากาศที่หัวเข่าผู้ขับขี่เราก็มีมาให้นะครับ รวมถึงประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม Kick Sensor เราก็ใส่มาใน All New XForce HEV เช่นเดียวกันนะและไฮไลท์สุดท้ายครับสำหรับตัว Comfort นั่นก็คือ Dynamic Sound Yamaha Premium ครับ นี่คือครั้งแรกที่เราร่วมกันพัฒนาระบบเครื่องเสียงในรถยนต์นะครับ ระหว่าง Mitsubishi Motors กับ Yamaha นะครับ เป็นการพัฒนาร่วมกัน develop รถร่วมกันภายใต้คอนเซปต์ของ xForce นะครับ โดยที่การจูนเสียงในรถยนต์เนี่ยเป็นการจูนเสียงโดย Yamaha Meister หรือ Sound Technician ของ Yamaha เป็นคนเข้ามาจูนเสียงในอันนี้เองนะครับ เรามาพร้อมกับ 4 Sound Default Type นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Signature Lively Powerful และ Relaxing นะครับ ให้สามารถเลือกปรับตามอารมณ์ที่อยากจะขับขี่ณเวลานั้นๆ ได้เลยครับ